กูชอบของแปลก
ได้เลยงั้นเอาคนฉันเอา
อีเวน
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้องนุ่นยาดา เดี๋ยวให้ค่ากาแฟไปกิน
วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตลาดเจนจิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
เกาะกลอยศรีราชา วันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
วังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
วังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่
สวยจังเลยอะ
วันที่อะไร วันที่
สามสิบ
สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดถ่ายกับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
สวย
คนสวย
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
แล้วมาไงอ่ะ
มากับยายเจจ้ะ
มีเพื่อนกลับเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องนุ่นยาดานะคะ วันนี้วันที่
น้องนุ่นยาดา นางเอกเสียงละมุน คนสวย วัดบางซ้ายในอำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด สอง
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แม่แม่ไม่ได้ไม่อยากเปิดแต่มันเปิดไม่ได้จริงๆร้องไห้ทำไมลูก
เห็นไหมมึงพูดไอ้ลูกน้อยใจ
โอ้ยยาวอย่าตีกู
ฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน มาชูกะเธอที่หมดใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน
พี่ล้อเล่นโอ้ ลอง
มาชูกะเธอที่หมดใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
กูชอบของแปลก ได้เลยงั้นเอาคนฉันเอาคนข้างหน้าเอง
อีเวน
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้องนุ่นยาดา เดี๋ยวให้ค่ากาแฟไปกิน
เรียนจบก็ไปทำงานดินเผาถ่านอยู่ประการบ้านเรา ลูกจากที่น้องนอนที่นอนก่อนเขาเข้าป่าเคยเอาเขาไปแบกปืนลำบากผ่อนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นมากับเสียงปืนพอตกเย็นและค่ำลงกลางคืนเข้าบ้านแบกปืนเอาไปไว้ตรงไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบอกพญาเพื่อบอกเขามีคันแม่จักถ้าพาบอกคนลงไปจะพาไปดูหมู่บ้านกำนัน